เรื่องอุคคะคฤหบดีเอตทัคคะในฝ่ายผู้ให้ของเจริญจิต อุคคะเกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองเวสาลี ชื่อเดิมของท่านไม่ปรากฏเป็นที่แน่นอนแต่เมื่อเจริญวัยขึ้นร่างกายของท่านสูงสง่างามเปรียบประดุจว่าเสาระเนียดที่นายช่างได้ตกแต่งดีแล้วผิวพรรณผ่องใส โดยคุณสมบัติของรูปกายของท่านดังที่กล่าวมานี้ ได้ฟุ้งขจรไปทั่วทิศปริมณฑล ประชาชนทั้งหลายจึงพากันเรียกท่านว่าอุคคะเศรษฐีบ้างอุคคะคฤหบดีบ้าง ครั้นการต่อมาท่านได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาและเพียงการเข้าเฝ้าในครั้งแรกเท่านั้นท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันต่อจากนั้นไม่นานนักท่านก็สามารถกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคและผลสามทำให้ท่านดำรงอยู่ในพระอนาคามี เมื่ออายุสังขารของท่านย่างเข้าสู่วัยชรา ท่านได้ไปนั่งพักผ่อนอยู่ในที่สงบเงียบแล้วเกิดความคิดขึ้นมาว่า สิ่งใดอันเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของเราเราจะถวายสิ่งนั้นแด่พระทศพล ซึ่งเราเคยได้ฟังคำนี้ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระบรมศาสดาว่าผู้ถวายของที่ชอบใจย่อมได้ของที่ชอบใจ ครั้นความคิดดังนี้จบลงแล้วท่านอุคคเศรษฐีก็ยังคิดต่อไปอีกว่า พระบรมศาสดาจะทรงทราบความคิดของเราหรือไม่หนอ ถ้าพระองค์ทรงทราบก็ขอพระองค์จงเสด็จมายังประตูเรือนของเราด้วยเถิดแม้พระบรมศาสดาก็ทรงทราบวาระจิตของท่านอุคคเศรษฐีจึงเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาประทับปรากฏณประตูเรือนของท่านเศรษฐีนั้นในขณะที่เศรษฐีมีความคิดจบลง อุคคะเศรษฐีได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ปรากฏอยู่ต่อหน้าประตูเรือนของตนสมเจตนาที่ตนคิด ดวงจิตก็ฟูขึ้นด้วยปีติโสมนัสรีบขมักเขม้นเดินไปยังที่ประทับของพระพุทธองค์กราบลงด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วรับบาตรของพระศาสดากราบทูลอาราธนาให้เสด็จเข้าไปประทับในเรือนของตน พระพุทธองค์ประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ที่จัดไว้เป็นอย่างดี ส่วนภิกษุสงฆ์ที่ติดตามมาก็นั่งณอาสนะอันสมควรแก่ตนแก่ตน อุคคฤหบดีได้อังคาสถวายภัตตาหารอันมีรสเลิศต่างๆแด่ภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธองค์เป็นประมุขครั้นเสร็จภัตกิจแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้ฟังมาในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ว่า บุคคล ผู้ถวายของที่ชอบใจก็ย่อมได้รับของที่ชอบใจ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสิ่งใดเป็นที่ชอบใจของข้าพระองค์สิ่งนั้นข้าพระองค์ได้ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประมุขแล้วพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาได้สดับคำกราบทูลของท่านคฤหบดีโดยตลอดแล้ว จึงตรัสธรรมกถาอนุโมทนาทาน กระทำให้ท่านคฤหบดีมีจิตเบิกบานชื่นชมโสมนัสในกุศลทานของตนยิ่งขึ้น อันหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสอาศัยเหตุนี้ต่อมาเมื่อเสด็จประทับณพระเชตวันมหาวิหารได้ทรงสถาปนาอุบาสกนามว่าอุคคะคฤหบดีผู้นั้นไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในฝ่ายผู้ให้ของเจริญจิตหรือผู้ถวายโภชนะที่ชื่นชอบใจ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อัญชลี วันทา อภิวาท ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อัญชลี วันทา อภิวาท สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
บัดนี้ ชุลีกรพนมนิ้วยกใส่เกศา ขอสมมาน้อมนบในคุณพุทธิเจ้า คุณพระธรรมพระสงฆ์เข้านอบน้อมดอมบารัตนังแห่งข้าคุณแก้วหน่วยมณี หยอมาลีขึ้นนอบน้อมความว่าวันทนาง ยังมหาเทเร แห่งแดนอีสานกาม พระธรรมดิโลกเจ้ามหาเถรผู้เพียรธรรมผู้พานำแปลงอยู่สู่คำศาสนา เป็นนักปราชญ์แห่งแผ่นฟ้าพื้นถิ่นแดนอีสาน ศีรการวันธนาพยอดคุณบุญยืนล้น สาธุชนย่อยองของศรัทธาน้อมบา สังฆบูชา มหาเถรีเจ้า ให้นำกลุ่ม ดอกเลือมบัง ดอกเลือมบังโอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ย เอาเด้อย่อมือน้อมจุลีก่อนวอนว่าขอสมมายังเจ้าเถระลำแดนอีสานพระเดชพระคุณทานพระธรรมาดีโลกศิสาทุกไขวัดดีกล่าวก่อนสลองอีงามไหลดีงามกุ้มนุ่นทรงเพิ่นท่ารงสืบต่างทางด้านศาสนาผู้เก่งกล้าเป็นปาดทางบาลีเป็นเอกสีแห่งแดนแผ่นดินทำสะออนโอ สังโฆลำปฏิปทางามคองตามคันหลองบาดเบืองจอมเจ้าพุทธองค์ดำลงลำทางด้านพระวินัยยังสีใสบ่มนมองของศีลบ่มีลา นำพาก้าวพัฒนายอดยิ่งลิงนำธรรมพุทธเจ้าบ่มีท้อปล่อยวางสีทางให้แก่มวลหมู่สานุศิษย์ให้คิดทำแต่สิ่งดีเป็นสีสง่าล้น คนสายองปะเหลียนทำองค์หลวงปู่เก่าประโยคได้รับรู้เป็นต้นแบบให้ลูกหลานการศึกษานั้นเป็นสิ่งสำคัญให้ขยันหมั่นเพียรการเรียนอย่าไล่ลาง เป็นแนวทางแบบอย่างการปฏิบัติท่านดำรงเคร่งครัดอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นตัวอย่างให้พระลูกพระหลานสืบสานปณิธานการทำงานว่องไว แจ่มใส ด้วยบารมีลำสมเป็นเจ้าคุณชั้นธรรมของเราสาธุชนหลวงปู่สมานเมตตาธรรมสูงล้นแผ่พายโพดคุณาคนเป็นร่มโพธิ์ทองผลกองดาดีเลิศแล้วสุเมโทผ่องแผ้วผู้มีปัญญา เป็นเอกองค์ในแผ่นดินนี้นะน้อมอภิวาทวันทาบารมีหนุนนำแยงแยงลำแสงพระธรรมแจ้งซองกองอารามน้ำโกเป็นสีลำสง่าสี
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อัญชลี วันทา อภิธัมโมเมนาโถพระธรรมของข้าพเจ้า
แสงอรุณนี้เป็นที่ภูมิสถานสมกับน้ำว่าอรุณหุ่งธรรมไพแจ้ง
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
ตกแต่งตั้งหงอแยงแปลงว่าขันมาลาเฮียนเฮานำเต่าทรงพรมาห่มทอนสักการะบารมีองค์เอกสีเมืองคอน
นังสมา
พระธรรมมาดิโลก เจ้า
สวากขาโต สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัญชลีวันทา
กราบสามครั้งอัญชลีวันทา อภิวาทอัญชลี
อัญชลี
วันทาอภิวาท อัญชลี
อัญชลี
วันทาอภิวาท อัญชลี
อัญชลี
วันทาสาธุ